ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงตำราเลี้ยงลูกความจริงก็เขียนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งไว้ ให้สำนักพิมพ์ธรรมสภาพิมพ์ตำราเลี้ยงลูก เล่มใหญ่ใช่ไหม ทำไมจึงสร้างตำราเลี้ยงลูกเพราะว่าเราแก่ลงแล้ว นะเลี้ยงลูกเหมือนปลูกโพเมื่อใหญ่โตได้พึ่งพา มีลูกแล้วเลี้ยงไม่เป็นจะเกิดความลำเค็ญยากเข็ญในภายหน้า เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีและต้องเลี้ยง ได้กล่าวที่ว่ากอดกกองกล่าวส่งข้านิทาช้าคนมาต้องปลุกมีทุกข์ต้องปลอบทำชั่วต้องปราบแสดงกิริยาหยาบต้องปรามทำเร็วสามต้องตัดปล่อยอย่าทำความชั่วความถอยให้ลูกเห็นอย่าเล่าความลำเค็ญให้ลูกฟังให้สตังค์ต้องตั้งสติ ส่งเสริมความดำริริเริ่มของลูกๆอย่าทำเอง ให้เขาทำมาสิเขาจะมีแนวคิดยังไง จะไปจ้างคนอื่นมาทำ อย่าดีใจเมื่อลูกลอกได้กับคะแนนที่ลอกเรียนเข้ามา คะแนนที่ตบกระบาลเข้ามาคะแนนที่ทุจริตในห้องเรียน เพราะการที่เขาคิดเองทำเองนั้นจะทำให้เขาสามารถพิสูจน์ตัวเอง ว่าต่อไปนวัตกรรมในเชิงความคิดไม่ว่าความคิดเชิงคณิตศาสตร์ ก็เป็นแนวคิดอีกเรื่องหนึ่ง แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ แนวคิดด้านประดิษฐกรรม แนวคิดด้านนวัตกรรม อะไรที่ครูให้มานั้นหรือเขาจะเริ่มอะไรนั้นอย่าไปยุ่งกับเขา เป็นผู้ช่วยที่ดี เป็นผู้ช่วยที่ดีแล้วปรึกษาหารือกันแล้วนั่งดูเขาทำไปให้กำลังใจเขาทำอย่าไปลงมือทำเองแล้วเด็กจะง่อยกิน แม้แต่ล้างถ้วยล้างจานอะไรต่ออะไรนะฮะไม่ได้ท่าน ไม่ได้ นี่ก็คือคืออะไรส่งเสริมความเร็วเรื่องพอลูกทำชอบทำถูกต้องมันชมเชย ลูกดีขึ้นมาอะไรขึ้นมาเอา ใส่กรอบด้วยได้ไหมท่านเขาได้คะแนนมาเก้าคะแนนคะแนนเต็มสิบได้เก้าครึ่ง การฝีมือฝีมือเนี่ยกิตติมติบัติติดมันรอบรอบห้องรับแขก ให้มันห้องเราเนี่ยมีแต่อะไรมีแต่รางวัลของลูกมีแต่การเรียนของลูกเป็นห้องรับแขกเด็กมันดีใจสิท่านมองมองโอ้ของเราเท่านั้นเลย แล้วมีเรื่องอะไรเก็บไม่ดีเกี่ยวกับลูกอย่าไปพูดนอกบ้าน เพราะเราชอบสังวทยายให้เพื่อนฟัง ให้ญาติฟังเมื่อญาติเห็นลูกเราเป็นคนเลว แล้วหลานเราเป็นคนเลว เขาจะรับทำไมท่านเขาบอกมึงน่ะเลวเพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกว่ามึงเป็นคนเลว เด็กถูกพ่อแม่ตัดหาง ไม่มีทางไปเลยในบัญญัติ เพราะฉะนั้นผิดอะไรก็ตามนะ ดูให้ดูหางดูหนังให้ดูแม่ มันอยู่ที่พ่อแม่ต่างหากล่ะ จะไปบ่นเก๋ พูดเก๋แล้วเด็กจะดีขึ้นไหม เออเพราะฉะนั้น นี่คืออะไรฮะส่งเสริมความดำริเรื่องของลูกๆทำชอบทำถูกต้องชมเชย ถ้าท่านไม่ชมเชยซะแล้วลูกมันก็ไม่มีใครชมมีแต่โรงเรียนชมโรงเรียนชมโรงเรียนชม แต่พ่อแม่ไม่เคยชมสักคำอย่าปากหนัก เมื่อจะบอกรักลูก นะหัดเอื้อนเอ่ยเมื่อจะชมชมเชยลูกเท่านี้เด็กเขามีกำลังใจ